กระแสเศรษฐีใหม่สาลิกาดงนิวคาสเซิลร้อนแรงสุดๆ ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกมาเบรกพวกเขาไม่ควรเซ็นสัญญาซูเปอร์สตาร์อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้แต่นักเตะใหม่ควรเป็นสัญชาติอังกฤษ สื่อมวลชนฟันธงภายใน 48 ชั่วโมงสตีฟ บรูซจะโดนปลดจากตำแหน่งแน่นอนแล้วใครจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ร่วมลุ้นกิจกรรมทายผลฟุตบอลทุกสัปดาห์ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาทและแจกคำทำนายฟุตบอลทุกวัน @SportPro ไวมันพันกีฬา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมป๊อปวีระพลนะฮะวันนี้ใน TikTok นะครับผมทำเรื่องโอเลกุน่าโซชาเหมือนบุญจะหมดนะครับต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานแล้วอาจจะต้องผ่าตัดหรือไม่ไปดูได้ใน TikTok ชื่อเดียวกันกับช่องของเราทาง YouTube ก็คือ @popwerapol นะครับอ่ะส่วนใน YouTube วันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐีใหม่อย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเมื่อริโอเฟอร์ดินานด์ครับออกมาแนะนำซึ่งโหถือว่าเป็นคำ recommend ที่ดีมากๆนะครับแกแนะนำว่า ตอนนี้คือใครก็อยากที่จะขายของให้กับเศรษฐีใช่ไหมฮะเมื่อรู้ว่าคนรวยมาเนี่ยแต่ละคนก็เอาของที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยเอามาแบขายแบกับดินบ้างนะครับนักเตะปีศาจแดงนี่ก็โดนจ้องไป 4-5 คนที่เราทำคลิปไป เมื่อวานที่ผ่านมาใน TikTok เหมือนกัน นะครับว่า4คนจะมีรอนนี่ฟานเดเบกอองโตนี่มาซิยาวเจสซี่ลินการ์ด แล้วก็เอริกบายี่ด้วยไม่รู้เอริกบายี่วันนี้ขายไม่ได้แล้วนะ วารานกับแม็กควาย7นะครับทีนี้ เฟอร์ดินานด์ก็ออกมาบอกว่าจริงๆนิ วคาสเซิลเนี่ยควรจะซื้อ
It takes me to someone on my football club who,
นักเตะแบบมีชั้น เชิงไม่ควรจะซื้อซูเปอร์ส
when I was at Manchester United, and you think he was
ตาร์ ทีม อย่างนี้ไม่ควรจะไปเอานักเตะแบบคิเลียนเอ็มบัปเป้ตุ้มเดียวมาเลยแม้ว่าจะมีเงิน
someone
ก็ตาม
can't look no further than Cristiano.
ต้องค่อยๆปรับ สิ่งที่ต้องทำคือพยายาม
And you talk about mindset.
ที่จะบิว
I don't know a stronger,
คนอังกฤษเหตุผลเพราะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมของคนเมือง
more determined, obsessed player that I'd share the changing room
ทุก คนเป็น English people
because he was just phenomenal.
เพราะฉะนั้นควรจะ ปั้นจากดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษก่อนน่าสนใจนะครับเขาแนะนำ3ผู้เล่นนะฮะที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญใหม่ของสาลิกาดงนะครับคนแรกก็คือราฮีมสเตอร์ลิงครับเฟอร์ดินานด์บอกว่าไปดูสเตอร์ลิงตอนนี้ไม่
And like the guys just said about Gareth,
happy แน่นอนที่ โอ้ได้ลงค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้หลุดเป็นตัวสำรองของแจ็ค กรีลิชทั้งขวานี่ก็มีตัวเลือกเพียบเลยสำหรับซิตี้ทั้งริยาดมาเลสรวมถึงฟิลโฟเดนก็เล่นซ้ายได้เพราะฉะนั้นสเตอร์ลิงดู ไม่ค่อย happy ไม่ค่อยได้ลงสม่ำเสมอมีข่าวกับบาร์เซโลนาแต่บาร์ซ่าคงไม่มีเงินจ้างหรอกนะฮะก็เลยแนะนำว่านิวคาสเซิลควรจะไปสอยสเตอร์ลิงมานะยังเล่นได้อีกหลายปีเลยแล้วเก่งด้วยนะครับคนที่2ครับดีแคนไรซ์ ดีแคนไรซ์เนี่ยแมนยูเชลซีเนี่ยจ้องตาเป็นมันเลยแต่ทำไมถึงไม่ซื้อแพงมาก100 ล้านปอนด์ขนาดเชลซียังไม่ยอมจ่ายเลยไปซื้อซาอูล ยีเกสถูกกว่าส่วนปีศาจแดงเนี่ยการที่มีแม็กโทมิเน่ตอนแรกก็เลยไม่ซื้อแต่ตอนนี้เฟร็ดฟอร์มตก ต้องลดมาหน่อยถึงจะซื้อแต่นิวคาสเซิล100 ล้านสบายๆจ่ายไปปุ๊บดีแคนไรซ์จะเล่นกับสเตอร์ลิงได้เลยคนที่3เฟอร์ดินานด์แนะนำเจสซี่ลินการ์ด ลินการ์ดดีแคนไรซ์ตั้งวงดนตรีได้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วเป็นดาวรุ่ง ที่แจ้งเกิดแล้วนะครับมีวุฒิภาวะ อยู่กับแมนยูไม่ happy แน่นอนและข่าวล่าสุดก็คือปีศาจแดงอยากจะขายไม่อยากเสียฟรีๆลดราคากระหน่ำ summer sale เหลือแค่15ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ย3คนนักเตะอังกฤษเหมาะสมมากที่สาลิกาดงจะไปซื้อมานิวคาสเซิลยังไม่ควรซื้อนักเตะซุปเปอร์สตาร์ แกก็แนะนำอีกอย่างแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างพวกแม็กซ์อารอนของนอริชแบบนี้ ควรจะไปซื้อมาให้หมดเป็นพวกดาวรุ่งและปั้นทีมเมือง แบบคนอังกฤษก่อนน่าสนใจทีนี้ไปดูเรื่องของกุนซือกันบ้างตอนนี้คัดเหลือแค่4คนแล้วครับ ภายใน48ชั่วโมงนี้สื่ออังกฤษฟันธงว่าเจ้าของใหม่ครับจะปลดสตีฟ บรูซออกแน่นอนแล้วจ่ายเงินไปเลย8ล้านปอนด์นะครับแล้วจะให้ ผู้ช่วยโค้ชเนี่ยคุมทีมในสัปดาห์นี้ก่อนนะครับโดยตัวเต็งล่าสุดตอนนี้ครับตกเป็นของลูเซียงฟาฟครับหลายคนไม่ได้ดูฟุตบอลบุนเดสลีกาอาจจะงงว่าคนนี้ใครนะคนนี้เป็นกุนซือชาวสวิสแต่มาคุมดอร์ทมุนด์และผลงานดีนะครับโหสู้กับบาเยิร์นมิวนิกได้เมามันมากมีอยู่ปีหนึ่งอ่ะมาโครอยยิงมาปาโก้คาเซยิงเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะบาเยิร์นมิวนิกด้วยน้ำมือของนาฟาฟนะครับแต่แกโดนปลดเพราะว่า มันมีอยู่เกม หนึ่ง
Natürlich, neuer Trainer,
เล่นซุปเปอร์คัพ
sind die Karten neu gemischt.
กับบาเยิร์นแล้วสกอร์สู้ได้ 2-2 ดันไปเปลี่ยนตัวจริงออก แล้วสำรองลงไปเพราะเห็นบอลถ้วยวันนั้นสุดท้ายแพ้แฟนดอร์ทมุนด์โกรธมากก็เลยโดนปลดตอนนี้เนี่ยเป็นตัวเต็งอันดับ1แล้วนะครับสำหรับลูเซียงฟาร์มนะครับฝีมือดีครับถ้ามาคุมก็ work เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็น พวกคอนเต้ที่ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็อีก2รายชื่อก็เป็นดาวรุ่งอย่างสตีเวนเจอราร์ดแล้วมีแบรนดอนโรเจอร์อีกคนหนึ่งแต่แบรนดอนโรเจอร์ก็ยากหน่อยต้องเอาเงินไปแล้วขอให้เลสเตอร์ยอมปล่อยตัวนะเพราะยังมีสัญญาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนนะฮะตรงนี้นะครับ ลิโอแนะนำให้ซื้อนักเตะอังกฤษก่อนอย่าเพิ่งซื้อซุปเปอร์สตาร์ก็คือแนะนำสเตอร์ลิงดิแคนไรท์เจสซี่ลินการ์ดส่วนกุนซือตอนนี้เต็งหนึ่งคือลูเซียงฟาฟรองลงมาก็เป็นพวกโรเจอร์ คอนเต้แล้วก็สตีเวนเจอราร์ดครับนี่คือ เศรษฐีรายใหม่ที่ฮอตที่สุดนะครับในปัจจุบันมีข่าวแทบจะทุกวันสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชาวจอร์ดี้ครับอ่ะย้ำอีกทีครับไปดู TikTok ได้เลยนะครับแฟนบอลปีศาจแดงวันนี้ทำเรื่องแมนยูไนเต็ด ใน ประเด็นเรื่อง TikTok นะครับไปดูกันได้เลยครับ